สวัสดีทุกๆคนครับผมผมแซมนะครับผมแซมพามาดูรถเตรียมส่งมอบกันอีกหนึ่งคันนะครับผมขัดสีเคลือบสีให้เรียบร้อยแล้วสปาภายในรวมถึงห้องเครื่องให้เรียบร้อยมาลองดูกันว่าสวยใสขนาดไหนนะครับผมต้องใช้คำว่าน้องๆป้ายแดงเลยนะ เป็น โตโยต้า อัลติส ปี สองพันสิบแปด นะครับ หนึ่งจุดหก จี นะครับตัวท็อปสุดมาดูด้านหน้าก่อน นี่ดูฝากระโปรงเป็นไงครับเงาแวบ เงาเลยเงาตาแตกนะครับผมดู ไฟหน้านี่ใสๆนะครับ เป็น อัลติส หนึ่งจุดแปด เนี่ยจะได้ในส่วนของตัวนี้นี่ตัว Daytime Running Light นะครับไฟส่องสว่างตอนกลางวันนะครับ ดูกันชนสวยงามครับผมนี่ ครับ นี่ ใสๆเลย มามาดูยางครับนี่ เรียบร้อยสวยงามนะครับผม ดูซุ้มลงซุ้มล้อนะครับ โชคเชิกสะอาดเอี่ยมนะ ดูด้านหลังกันหน่อย นี่ นะครับ เรียบร้อยสวยงามนะครับผมยางดำสนิทนะครับผมมาดูภายในกันนิดนึง ดูเห็นไหมครับ เบาะเบิกก็คือทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับผมนี่ นะครับ เหมือนใหม่เลยนะครับผ้าหลังคงผ้าหลังคานะครับ สวยงาม แผงข้างนะครับดูสะอาดเอี่ยมเลย นี่ดูเบาะหน้าเห็นไหมครับ รถทุกคันของแซมจะเป็นแบบนี้ทุกคันนะครับผมสะอาดใหม่ทุกคันหอมๆภายในนะครับ รับรองเลยว่า น้องๆป้ายแดงเลยนะครับผมนี่ดู สวยงามนะ แล้วก็ของแซมเนี่ยจะมีการตรวจในส่วนของบริษัทตรวจรับรองคุณภาพรถมือสองให้ด้วยนะครับคือตัวนี้นี่ครับ Go Inspection นะครับ แซมจะตรวจให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับผมเพื่อลูกค้าจะได้สบายใจว่ารถของเราเนี่ยมีคุณภาพแน่นอนห้าดาวนะครับผมคุณภาพห้าดาวแน่นอนนะดูด้านท้ายนะครับ สวยงามครับคันนี้แซมเตรียมส่งมอบนะแล้วนะครับผมวันอาทิตย์นี้ที่จะถึงนี้นะครับผม ดู นะครับ นี่ครับชุดอุปกรณ์ครบคัน นะครับ คันนี้สวยงามมากครับล้ออะไหล่ยังไม่เคยแตะพื้นเลยดูสวยงามนะครับเครื่องมือเครื่องมือครบ มา ดูฝั่งคนขับบ้าง อ่า สวยงามเลยนะครับ แซมรับรองว่าออกรถกับแซมทุกคันจะเป็นแบบนี้แน่นอนนะครับผมมาดูห้องเครื่องบ้าง นี่เป็นไง สะอาด นะครับผม ดูผนังกันความร้อนนะ สวยงามนะครับผม คันนี้รถสวยครับหน้าเดิมท้ายเดิมครับน็อตไม่ขยับทั้งคันนะครับผม นี่นะครับผมใครอยากได้รถสวยๆโทรหาแซมได้เลยนะครับ โตโยต้า อัลติส หนึ่งจุดหก จี กับ หนึ่งจุดแปด อี ยังมีรถอยู่นะ เลขไมล์ก็ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ เกือบเกือบอ่าหมื่นปลายๆละนะครับผมแสนต้นๆยังมีรถอยู่นะครับหมื่นปลายๆก็ยังพอมีรถอยู่นะ ใครมาก่อนจับจองก่อนนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้มารีวิวรถ ที่แซมเตรียมส่งมอบให้ลูกค้าดูนะครับผม ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมเบอร์โทรแซมครับศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสองนะครับ ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสองโอเคครับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับผม